อยากลงทุนแบบ DCA จะเริ่มยังไงดี สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นลงทุนนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาในการติดตามข่าวสารนะ การลงทุนโดยใช้กลยุทธ์แบบ DCA ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ซึ่ง DCA อย่างที่เราได้ยินมานะคะ มันก็คือการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ที่เราเลือกไว้นะ โดยที่กำหนดจำนวนเงินเท่ากันในทุกๆ ครั้งที่ลงทุนนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการลงทุนในรูปแบบที่เป็นรายเดือนนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยลงทุนง่ายแล้วก็เริ่มต้นที่เป็นวินัยในการลงทุนที่ดีค่ะสำหรับข้อดีของการทำ DCA นะคะ อย่างแรกเลยก็ช่วยให้เราเนี่ยปรับมุมมองในเรื่องของการลงทุนในตลาดขาลงนะ สมมุติว่าถ้าเราลงทุนเองนะคะ ในช่วงขาลงเราอาจจะไม่กล้าลงทุนนะ เนื่องจากว่าอุ๊ยมันอยู่ในช่วงขาลงอาจจะทำให้เราขาดทุนก็ได้นะคะ แต่ว่าการ DCA ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่ดีในการช้อนซื้อสินทรัพย์ราคาถูกเข้ามาเก็บในพอร์ตค่ะ อีกทั้งการ DCA เนี่ยก็สร้างวินัยในการลงทุนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอในจำนวนที่เท่ากัน ก็เป็นการบังคับให้กับตัวเองเนี่ยมีพอร์ตการลงทุนที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ และ DCA นะคะยังช่วยลดความเสี่ยงในการที่เราลงทุนผิดจังหวะนะ แล้วก็ทำให้เราติดดอยมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการลงทุนที่ถัวเฉลี่ยต้นทุนนะ ทั้งการลงทุนในช่วงขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีเงินก้อนเดียวค่ะ แล้วเราไปลงทุนครั้งเดียวเลย เราอาจจะลงทุนผิดจังหวะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยติดลบมากกว่านะคะ แล้วถ้าเราเป็นมือใหม่อยากเริ่มต้นลงทุนนะคะแล้วอยากเริ่มต้นลงทุน DCA จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็แนะนำเลยว่าเราอาจจะไปเริ่มต้นที่ตัวกองทุนรวมก่อนนะ ซึ่งกองทุนรวมเนี่ยก็จะมีนโยบายการลงทุนที่มีความเสี่ยงตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนยังความเสี่ยงสูงนะคะ ก็ให้เราเริ่มต้นที่ความเสี่ยงต่ำก่อนก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นกองทุนรวมที่เป็นประเภทตราสารหนี้นะคะ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงของราคาที่ค่อนข้างน้อยนะ ก็ทำให้เราเนี่ยฝึกเข้าใจในเรื่องของการลงทุนไปเรื่อยๆนะคะ พอเราเข้าใจมากขึ้น เรียนรู้มากขึ้นก็ค่อยปรับระดับความเสี่ยงไปลงทุนในกลุ่มของกองทุนรวมหุ้นหรือว่าหุ้นต่อเนื่องได้เลยค่ะ หากใครสนใจที่จะทำ DCA นะคะ ทางฟ้าก็มีบริการให้คำปรึกษาในเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนรวมถึงการเปิดบัญชีกองทุนรวมและหุ้นด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ